เรื่องของปริมาณน้ำในลำน้ำมูลกันบ้างนะครับล่าสุดนี้ถือว่าเริ่มแห้งขอดนะครับทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอุบลราชธานีระบุว่าน้ำในเขื่อนปากมูลตอนนี้ถือว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งทางแก้ไขก็คือว่าต้องเร่งสำรวจบ่อบาดาลให้เป็นน้ำใต้ดินมาสำรองไว้ใช้ไปก่อนครับ โดยที่บริเวณประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานีช่วงนี้ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำทั้ง 8 บานนะครับส่งผลให้น้ำในแม่น้ำมูลที่อยู่บริเวณหน้าเขื่อนไหลลงสู่แม่น้ำโขงอย่างรวดเร็วและเห็นแก่งหินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำขณะที่ลำน้ำสาขาที่อยู่บริเวณเหนือเขื่อนปากมูลในหลายสาขาด้วยกันตั้งแต่บริเวณอำเภอพิบูลมังสาหารลงมาจนถึงเขื่อนปากมูลตอนนี้สภาพลำห้วยแห้งขอดจนมองเห็นพื้นดินนะครับ ล่าสุดนั้นนายทะแกล้วนุศรีวอซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวถึงสถานการณ์ภัยแล้งปี 2558 ถือว่าน้ำน้อยกว่าปี 2557 ครับส่งผลให้เกิดปัญหาภัยแล้งในปีหน้าได้สำหรับอุบลราชธานีถือว่ามีเขื่อนขนาดใหญ่หนึ่งแห่งคือเขื่อนสิรินธรความจุอ่างคือ 1,966 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปรากฏว่าตอนนี้มีน้ำเพียง70%ของพื้นที่นะครับถือว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งมีน้ำอยู่ที่ประมาณ 87% ส่วนเขื่อนขนาดกลางอีก 13 แห่งมีความจุรวมอยู่ที่ 130 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปรากฏว่ามีน้ำอยู่เพียงแค่ 111 ลูกบาศก์เมตรคิดเป็น85.65% นะครับซึ่งการเตรียมรับมือเรื่องของภัยแล้งของจังหวัดตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังและมีการประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภคทางจังหวัดมีการเร่งสำรวจบ่อบาดาลที่เป็นน้ำใต้ดินมาสำรองไว้ใช้ให้กับประชาชนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนครับ
ค่ะและสำหรับ